สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้นะครับก็อยู่กับพวกเราพ่อตาปืนโตแต่ว่ายังมีกองหนึ่งนะครับกองอะไร
โอมพญาไฟ
อ่ามีสองกองด้วยกันวันนี้เราก็จะมาเยี่ยมเยียนกองอมพญาไฟกันนะครับ ไปดูกันดีกว่ามีใครบ้างนี่เรามาแบบเซอร์ไพรส์นะครับยังไม่ได้ทักทายใครเลย กำลังทานข้าวกันอยู่เลย อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ นางเอกของเราแชมมี่นะฮะเป็นไงบ้างคิดถึงเราไหมคิดถึงเรา
มาไหมเนี่ย มาไหมอ่ะ
มาหาแชมมี่ไง
นี่เขาบอกว่าไม่เจอกันหลายปีมาก
หลายปีเลยนี่นางเอกคนแรกของผมเลยนะตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วสวยเหมือนเดิม เป็นนักบูแล้วเหรอเรา
ใช่ บูแล้วเนี่ยตัวแค่เนี้ยบูได้แล้วเนี่ย
<laughs>
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะพี่แก้ม
อุ้ย หนูต้องฝากมากกว่าค่ะ
คิดถึงเรามากไหม
คิดถึง เธอล่ะคิดถึงเราไหม
คิดถึงอยู่แล้วอ่าสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ นี่ก็คือผู้จัดนะฮะพี่โอลิเวอร์อ่ะให้แก้มสัมภาษณ์ดีกว่าพี่ผู้จัดขนาดนี้เขาไม่ค่อยอยากคุยกับผมเท่าไหร่
อุ้ย ค่ะ
คุณบุกมาถึงที่นี่เลยเหรอ
เพราะว่าหัวใจมันเรียกร้องเอ้ย
อยากเล่นกับเขาอย่างนี้นะ
<laughs> พี่แชมป์เขาบอกมา
เอาใหม่เอาใหม่เวลาคุณพูดคำนี้ปุ๊บไอทีมงานพอผมทำหน้าอย่างนี้ปุ๊บมันจะไปทำเป็นรูปหัวใจ
บอกมุกมา
คุณทำใหม่สิเดี๋ยวมันทำแน่นอนอ่ะ
<laughs>
นี่คุณบุกมาถึงที่นี่เลยเหรอ
มาหาพี่เวอร์ค่ะ คิดถึงพี่เวอร์ค่ะ
แล้วมันก็จะมีรูปหัวใจตรงนี้ตรงนี้ทำด้วยนะตรงนี้ตรงนี้แล้วทำแก้มผมแดงๆด้วยตรงนี้
<laughs> เออ
เมื่อวานนี้เราก็เจอกันฮะกองนู้นกับกองนี้เราก็ไปเยี่ยมกันฝั่งนู้นก็มาเยี่ยมฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ไปเยี่ยมฝั่งนู้นเหมือนกันครับ
เอาจริงๆอ่ะเป็นก็คือกองเครือญาติแหละ
อือหือ
ถูกไหมผมก็ลูกศิษย์คุณฉลองอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมเรียกว่ากองอาจารย์กับกองลูกศิษย์
ใช่ลูกใช่ใช่
อ่าแล้วก็ท่านเจ้าสำนัก
ครับก็ฝากแฟนๆติดตามละครเรื่องอมพญาไฟด้วยนะครับก็
ก็
นี่
อ่าแล้วก็
นี่ ฝากพ่อตาปืนโต
ตอนสาวกำนันพันดู
เพราะว่าพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันดุด้วยนะครับก็
อันนี้ลูกศิษย์คุณอาเหมือนกัน
ใช่ภาคที่แล้วภาคที่
อ่า
ภาคที่แล้วลูกเล่นนี่
แล้วผมเล่น
เอาเหรอ
ภาคที่แล้วผมเล่น
พี่บิวเล่นพี่บิวเล่น
อ๋อ
พ่อตาปืนโตตอนหลานข้าใครอย่าแตะขอตัวไปเข้ากองละครก่อนนะจ๊ะไม่กองนี่เข้าไปฉากก่อนอ่ะไป
แล้วพี่เบอร์ไปตะกองนู้นได้ไหมคะ
ฮะ คุณกล้าให้ผมไปกองนั้นเฮ้ย คุณกล้าให้ผมไปเหรอกองนั้นอ่ะไปเมื่อวานผมก็ไปผมก็แวะไปดูเหมือนกันแวบๆใช่ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไร กองเราใกล้กันสิ่งหนึ่งที่มันมันมันช่วยเหลือกัน พอกองเขามีปัญหาเราก็ไปช่วยพอกองเรามีปัญหาเขาก็มาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าอุปกรณ์สมมุติว่าผมยกตัวอย่างผมลืมระเบิดกองอาหลองมีระเบิด
ขอขอแล้ว
ก็ไม่
คนทำคนเดียวกันไหมเหรอ
คนทำอ่ะคนเดียวกันแต่เขาแยกเป็นเข้าใจใช่ไหมเฮ้ยลืมระเบิดขอยืมระเบิดขอยืมระเบิด มีขอยืมระเบิดก็มี กองของคุณอายิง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 กระสุนหมด มาละขอยืมกระสุน อันนี้ก็เหมือนกันที่ผ่านมาเราก็จะช่วยเหลือกันตลอดวอหากันว่าเฮ้ย ผมกำลังจะระเบิดเยอะยิงเยอะนะ อ่าเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะหาซีนที่เป็นซีน dialogue ธรรมดาซีนเบาๆ เขากำลังบอกว่าเขาจะดังนะมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาหลองโทรมาบอกว่าเฮ้ยอาจะระเบิดนะดังหน่อยนะครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ ดังหน่อยนะ โอ้โหสถานทั้งป่า ก็ฝากด้วยครับกับสองเรื่องสองบู๊นะครับสองอารมณ์ให้กับแฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี โดยเฉพาะเลยครับ
มาที่พระเอกมิกค์ทองระย้าล่าสุดออกงานรับรางวัลเจอพี่ๆสื่อมวลชนก็เลยได้อัปเดตอาการบาดเจ็บที่นิ้วว่าตอนนี้สบายมากรอถอดเฝือกแล้วก็กายภาพบำบัดก็จะสามารถกลับมาทำงานถ่ายทำละครทั้งเงากามเทพและพรหมพยศได้เร็วๆนี้และนอกจากนี้เห็นหน้าตา happy แบบหนุ่มคลั่งรักมิกยอมรับว่าตอนนี้คลั่งหนักมากค่ะกำลังเห่อกำลังหลงหลานสาวตัวน้อยน้องตะวันลูกพ่อทันกับแม่ยุ้ยจิรนันท์สุดๆไปเลยยิ่งล่าสุดเห็นใน YouTube ของเจ้าตัวที่ได้บุกไปคุยไปเยี่ยมก่อนใครแบบ Exclusive ทำเอาแฟนๆละครก็หลงไปตามๆกันค่ะซึ่งมิกบอกว่าจากนี้พร้อมเปย์หมดหน้าตักนะมิกคนนี้ให้ได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมจ๊ะ
หลังจากหลังจากที่คลอดออกมาได้ประมาณตอนนี้เกือบสองอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเจอครับไปเจอพี่ทันจนไหนผมก็สงสารเขาเหมือนกันนะฮะตอนนี้คือนอนไม่ได้นอน <laughs> เหมือนแบบเดินลอยๆอะไรเงี้ยเพราะว่า ตื่นทุกทุกสองชั่วโมงต้องต้องต้องแบบต้องมาป้อนนมน้องอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนดูเองครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนเลี้ยงเองอาบน้ำให้ลูกเองอะไรเองเราอยู่กับพี่วิทันมานานมากใช่ไหมฮะแล้วพอแบบเขาเขามีเขามีน้องแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า อุ้ยมันเราเราผ่านอะไรมาด้วยกันกับเขาเยอะมากอะไรเงี้ยพอเขามีพอพอเขามีน้องขึ้นมาเรารู้สึกว่าโหมันเป็นหลานที่แบบหลานเป็นหลานของเราด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะก็แบบใกล้ชิดมากๆเลยผมว่าก็อาจจะต้องเสียอะไรเยอะเหมือนกัน พอเขาบอกว่ามาเลยอยากซื้ออะไรซื้อมาเลยรูปๆน้องก็ยังไม่เยอะมากก็มีมากับมิกแหละครับใครที่ใครที่อยากจะเห็นนะครับผมความน่ารักของน้องนะฮะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเห่อขนาดไหนเนี่ยเข้าไปดูกันได้ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ามาพบกันใหม่ครับ เข้าสู่ช่วงที่สองนะครับมีความสนุกความบันเทิงมาให้ชมกันต่อครับ
มาที่อัปเดตละครใหม่ที่เป็นกระแสฮือฮาของช่อง เจ็ด เอช ดี เพราะแค่ปล่อยตัวอย่างละครสั้นๆแฟนๆก็ว้าวเฝ้ารอกันแล้วค่ะสำหรับละครพีเรียดสุดแซ่บรอยรักรอยบาปตำนานสมุนไพรพิษของคุณหญิงระยะเขา comeback กลับมาบอกเลยว่าสุดแน่นอนแค่นักแสดงคุณภาพที่จะมาฟาดฟันในรุ่นแรกทั้งฟลุกเกริกพลเจี๊ยบพิจิตราเกรซพัสสิตาพลอยรันดาภากุ๊กกิ๊กกฎชกรและน้ำหวานกนภรรับประกันความเดือดทะลุหน้าจอแฟนๆรอติดตามได้เลยเร็วๆนี้เจอกันค่ะ
เอาอย่างนี้ปิดตาปิดตาปิด
ตัวต้นเรื่องทุกเรื่องทั้ง
ตัว
ตา
เรื่อง
ตัวต้นเรื่อง
ชี้ ตาชี้ปิดตาชี้หนึ่ง
เออ ไม่ต้องปิดตาหรอก
จริงมั่วไปหมด ต้องทำทุกอย่างให้เราเป็นแบบที่หนึ่งให้ได้อยู่ต้องเป็นเมียเดียวให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็มีแผนการต่างๆมากมาย ซึ่งอยากให้ติดตามค่ะ
ส่วนละครแผนลวงบ่วงมารยา อี พี ยี่สิบ คืนนี้ตามมาดูความตื่นเต้นของคู่พระนางนะกันกับนีนี่ที่จู่ๆเข้าไปติดกับดักระบบรักษาความปลอดภัยเพชรดิบจนต้องหาวิธีเอาตัวรอดนี่เลยค่ะแสงเลเซอร์ขวางทางแบบนี้ทั้งคู่ก็ต้องฝ่าออกมาให้ได้ซึ่งเบื้องหลังสาวพิงพลอยประภาวดีบอกว่าอารมณ์เหมือนเล่นเกมเลยค่ะทีมงานมีผูกเชือกด้ายเอาไว้ซึ่งทั้งพิงพลอยและธันวาก็เลยต้องเล่นเสมือนจริงสนุกกันเลยละค่ะ
ให้หนูแบบว่าทำท่าเลเซอร์ไปเลยไหมคะหลบหลบหลบเลเซอร์ก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ยอันนั้นเป็นเป็นด้ายแดงค่ะเป็นด้ายแดงแล้วก็แบบว่าขึงเลยของจริงใช่แล้วก็แบบว่าเราก็เล่นกับเลเซอร์เป็น feel มันถึงว่าเป็นเลเซอร์จริงๆแต่จริงๆตลกนะเพราะว่าถ้าแบบว่าหนีเลเซอร์หนูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอยากให้ทุกคนดูเพราะว่าตอนนี้หนูยังขำเลยเดี๋ยวทุกคนต้องดูตอนแบบสุดท้ายที่แบบจะพ้นพ้นเลเซอร์ออกมาแล้วอ่ะทุกคนจดจำท่านั้นไว้ให้ดีโอ้เล่นใหญ่จนเขาโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
สำหรับวันนี้ชับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จะได้ชอบอย่างเงี้ยอะไรกันน่ะฮะ ตามไม่ทันน่ะ
กระดิ่งตรงต่อหน้าพี่จาด้าพี่คิดว่าพี่จาด้าจะ reaction ไง
อะไรจาด้าเหรอ
สมมติว่าสมมติว่าสมบทเป็นจาด้าแล้วเจอไอซ์กระดิกนมใส่หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
จริงจาด้าว่ามันแปลกดีนะจาด้าว่ามันแปลกดีนะอย่างเงี้ย
รักจังเลยน่ารักจังเลยโต๊ะล่ะจะดีเหรอ
ทำไมเราถึงทำกับคนที่ไม่อยู่ตรงนี้ได้อะ
เออต้องพูดถึงเขานิดนึงนะ
ขอสลับที่กลับได้ไหม
คือยืนตรงนี้เป็นตัวถือไม้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ